มาอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้มาชมกับ Mini Cooper R60 นะครับคันนี้มาด้วยอาการ เบื้องต้นนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือมีเสียงสั่นนะครับ ในห้องโดยสารนะครับ เวลารถ ขับติดไฟแดงนะครับ มีการสะท้านที่พวงมาลัยนะครับ จะมีการสั่นของตัวรถนะครับ ก็คือตัวนี้ก็ยกลงมานะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือยกขึ้นแล้วนะครับ มีคันนี้ก็มีเปลี่ยนซีลข้อหน้าข้อหลัง ยางฝาครอบวาล์วนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วเรียบร้อยยกขึ้นแล้วเตรียมตัวประกอบนะครับ แต่ตัวที่ปัญหาเครื่องยนต์สั่นนะครับ ก็คือมาดูนะครับ นี่ อันนี้ก็คือ ตัวนี้เป็นแท่นเกียร์นะครับ ของรุ่นนี้นะครับ R60 นะครับ จะมีแท่นเกียร์นะครับ ลูกยางตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเกียร์นะครับ มัน พอมีน้ำหนักมากดนะครับ นี่เห็นปะ แท่นตัวนี้มันมาบี้ตรงนี้นะครับ นี่มันมาสะท้านกัน ก็คือแท่นเกียร์ตัวนี้มันเกิดการทรุดตัวนะครับ คือมันขาดมันทรุดลงมานะครับ ปกติตัวนี้มันต้องยกขึ้นมาอยู่ประมาณพี่นะครับ ประมาณ 1 นิ้วระยะห่าง แต่อันนี้คือมันทรุดลงมาแล้วทำให้อันนี้เป็นแท่นเหล็กแท่นเกียร์มากดทับทำให้แผ่น เหล็กแท่นเกียร์มันกดทับไว้ลูกยางมันไม่มีการใช้งานก็คือเหล็กกับเหล็กว่างทับกันนะครับ มันทำให้เกิดการสะท้านหรือสั่นของตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแท่น เฮ้ยอันนี้แท่นเครื่อง อันนี้แท่นเกียร์นะครับ อันนี้อีกหนึ่งตัว แท่นเกียร์ก็คือลูกยางตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวลูกยางรองรับนะครับ อันนี้ก็คือเวลานั้น มันลงมากดทับนี่ครับ นี่เห็นมาห้อยเหลี่ยมๆเงาๆนี่ครับ เนื่องจากน้ำหนักของเกียร์มันกดลงมานะครับ มันทำให้ลูกยางตัวนี้มันมานั่งทับกัน ปกติระยะห่างตรงนี้กับตรงนี้ระยะห่างต้องประมาณ 1 นิ้ว ก็คือมันนี่คือแท่นเกียร์มันเกิดการทรุดตัวนะครับ ไปแล้วมันก็เลยทำให้มีการสั่นสะท้านของเครื่องยนต์นะครับ เข้าไปในห้องโดยสารเวลารถแล่นมันสิสะท้านฮือฮือฮือนะครับ ก็ประมาณนี้คันนี้ก็จะมีเก็บช่วงล่างนะครับ เป็นโช้คหน้าลูกหมากกันโคลงผ้าเบรก ยังอีกเหรอเฮ้ยคันนี้โช้คหน้าหลังนะครับ แล้วก็เก็บรั่วนะครับ ก็รับครบจบที่นี่เช่นเคยกับผมช่างบิ๊กครับผมคนผู้เก่าซ่อมรถคือเก่าแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ